อะไรน้องชายวันนี้ มีอาชีพไหมครับผม
ยังรวบรวมไม่ได้ครับ
แล้ว
ได้
โอเค
น้องชายนี่ถ้ายกสี่ สามยกเนี่ยเราเป็นรองเขาแล้วยกสี่คิดอะไรที่มาต่อยดอกลูกนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คิดบวก
คิดบวก
กะบวกเลย
กะบวกเลยกะ ได้เสียเลย
ครับ
ไม่เขาก็เราประมาณนั้น
พูดดีเลย เมื่อเช้าวิ่งลดน้ำหนักวิ่งเร็วด้วยนะ
ลดน้ำหนักครับ
ลดไปเท่าไหร่เมื่อเช้าลดเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่งครับผมปอนด์ครับก็เพิ่งจะกลับมาชกห้าไฟต์ครับก็มีแพ้มีชนะแต่ไม่เคยยืนถึงห้ายกครั้งแรกครับที่ยืนถึงห้ายกครับก็เด็กชนะน็อกตลอดครับก็ครั้งนี้ก็เก่งครับที่ยืนยืนถึงห้ายกแล้วชนะคะแนนแล้วอาจจะมีแผ่วปลายบ้างฮะรอบหน้าก็จะพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ต่อยห้ายกมาหลายไฟต์แล้ว
ไม่ไม่ได้เคยยืนถึงห้ายกเลยฮะครับผมต่อยห้าครั้งนี่คือว่ามีน็อกมีน็อกมีนับตลอดครับไม่เคยยืนถึงห้ายกครั้งนี้ใช่ครับครั้งนี้มายืนช่องเจ็ดก็ยืนครบห้ายกครับ
ครั้งแรก
ถือว่าครั้งแรกครับในรอบสามปีของน้องที่กลับมาชกครับผมถือว่าเก่งครับก็กลับมาที่นี่เหมือนเดิมครับแน่นอนกลับแน่ครับ รอบหน้าก็จะฟิตร่างกายให้ดีกว่าเดิมครับผม
แล้วยกห้าเสียวๆไหมจังหวะที่ว่า
นิดหน่อยครับ
โดนเราโดนเยอะ
แต่น้องเขาฟิตมาดีครับตัวเราแค่แค่เพลียแรงแต่ร่างกายคือร้อยไม่ร่วงแน่นอนครับการันตีครับผม
ขอขอเคล็ดลับการทำร่างกายของค่ายนี้หน่อย
ทำร่างกายก็
เนื้อนมไข่
ฮะ
เนื้อนมไข่
อันนี้เขาบอกว่า
ได้ได้สิบแสนหนึ่ง
อัดฉีดแสนหนึ่ง
นอนไวตื่นเช้าครับไม่ยุ่งกับยาเสพติดครับผมออกกำลังกายทุกวันครับผมได้อาชีพหนึ่งแสนบาทครับผม
จากใครครับ
จากใครครับผม
เสียยังจำไม่ได้
ก่อนชกได้ไหนก่อนชกได้ไหน
ไม่ได้ครับ
อาชีพหนึ่งแสนบาทจากใครครับผม
เขาไม่ได้ถามชื่อ
ไม่ไม่ได้ถามชื่อ
ได้หนึ่งแสน
แสนบาทครับ
สุดยอดเลย
ก่อนชกได้ไหนคะ
ชำป่างามนะครับ
ก่อนชกได้เท่าไหร่
อ๋อยังมาดูครับ
ก่อนชกอาชีพได้เท่าไหร่ครับมีไหมครับ
ไม่มีไม่มีครับก่อนชก
ไม่มีได้หลังชกนะครับผม
อ๋อหลังชก
อาชีพยกสี่ครับหนึ่งแสนบาท
เหยียบช่องเจ็ด
อ๋ออ๋อตอนยกสี่อ่ะ
ครับผมอาชีพยกสี่
อ๋อยกสี่เป็นต่อนะ
ครับผม
อ๋อเป็นต่อตอนอาชีพ
ยกเป็นรองสิบหนึ่ง
อ๋อเป็นต่อสามยกเป็นรองสิบหนึ่ง
ยกสี่เป็นรองอ่า
อ๋อแสดงว่าอ๋อหมดยกสามจำผิด หมดยกสามอ่าโอเคโอ้ลุยลุยได้ผลเขามีอาการเลย
ใช่เป็นไงบ้างพิกัดนี้วันนี้
สบายครับ
สบายนะถ้าเขาแก้มือเราก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับผมเพราะว่าได้หายใจไปแล้วไหวไหมพิกัดนี้ไหวไหม
ไหวครับ
พร้อมพร้อมพร้อมเสมอนะครับแล้วแต่วันไหนจัดมาเลยนะ
โปรโมเตอร์จะจัดอีก
ครับผมโอเค
พิกัดเดิมนะครับ
ได้ดูเดือดโอกาสสูงนะ
ใช่
ได้ดูเดือดอ่า
โอ้โหมันมากคือพี่ไม่ได้ยินเสียงโห่แบบนี้มาสามสี่ปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่บอกว่าโอ้โห
ครับผม
สะใจเยอะฝากบอกเลย เอฟ ซี หน่อย
ก็ ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ก็เต็มที่แล้วครับ
รอบหน้าพบกันโอกาสหน้าพบกันครับ
โอเค
ขอบคุณนะ
ขอบคุณประมุขวันนี้ก็
ขอบคุณทุกคนจริง
คะแนน
ครับผม
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ ชำชำป่างามครับ ป.ประมุขครับถึงจะชนะลงมานี่แข้งเป็นไงแข้ง
แข้งบวมเลยครับ
แข้งบวมอ่ะอ๋อโอเคไม่เป็นไรนะ
ครับ
นิดหน่อยฮะ อันนี้นิดหน่อยไม่มีปัญหานะ